ฮัลโหลครับก็ อันดับแรกนะครับ เราก็มาคลิกขวา แล้วก็เลือก Display Setting นะครับ ปุ๊บเนี่ยผมเลือกไว้เป็น Apple RGB นะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นคำว่า Advanced Display Setting คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ Display Adapter Property for Display 1 นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มา แล้วก็มาเลือก Color Manage นะครับ แล้วก็กด Color Manage เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีชื่อจอ อันนี้คือผมลง driver จอผมด้วยนะครับ มันจะเลยติดต่อสื่อสารกับ จอคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกเอาครับ เราก็ถ้าตรงนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นนะครับนะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยยังไม่มีอะไรขึ้น แล้วก็มา add เข้ามาแล้วก็เลือกเนี่ย sRGB Virtual Device Model Profile กดปุ๊บ กดโอเค นะครับ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้เนาะ แล้วเสร็จปุ๊บ ถ้าคุณต้องการโปรไฟล์สี ที่เลือกมาเมื่อกี้แล้ว หรือจะเป็นของ Dell เองนะครับ ก็กดติ๊กตรงนี้ แล้วก็ set default profile นะครับ แล้วก็กด close ออกไป แล้วก็โอเค ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค